ต่อกันในส่วนของห้องพักค่ะ ห้องพักนะคะจะเป็นห้อง บี อาร์ ห้า และนี่คือบรรยากาศของหน้าห้อง บี อาร์ ห้า ค่ะ ค่อนข้างกว้างขวาง มีพื้นที่เยอะและมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะมากๆค่ะ หนูเข้าพักในคืนวันเสาร์นะคะขนมของน้องอยู่ที่ สิบห้า ใบแดงค่ะ หน้าห้องพักจะมีพัดลมตัวใหญ่ๆให้ด้วยนะคะ ถัดไปจะเป็นห้อง บี อาร์ สี่ และ บี อาร์ สาม ค่ะ ได้ยินเสียงนกกันไหมคะ นี่คือเสียงนกจริงๆนะ หนูไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันค่ะ ที่พักก็มีอาหารจำหน่ายนะคะ เป็นอาหารจานเดียวก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ ภายในห้องจะเป็นห้องกระจกนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าม่านปิด ใครที่ชอบเดินแก้ผ้าในห้องก็ต้องระวังหน่อยนะคะ